พี่คนสวยขายไข่ยังไงฮะเจ็ดร้อยพอดีจัดไปฮะ
ไอ้สามร้อยไหม
เก้าสิบบาทค่ะ
ร้อยหนึ่งได้ป่ะ
ได้ค่ะ
แต่ละคนไม่ใช่อยู่ดีๆแบบมาได้กินเลย สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะฮะสู่ Channel Eatguide ครับวันนี้นะฮะบอลอยู่ที่ตลาดสามย่านครับวันนี้นะฮะเราจะไป เลือกซื้อ วัตถุดิบเพื่อมาทำชาบูเลี้ยง พี่ๆน้องๆที่ออฟฟิศแล้วก็เลี้ยงแบบ เด็กในสังกัดใหม่ฮะน้องเต๋าน้องเต๋านี่เลยอย่างหล่อนี่นี่คนนี้ เพิ่งมาวันแรกนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวแบบเลี้ยงรับน้องไปเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรให้ เราช้อปปิ้งบ้างไปครับ เคยโดนนิ้วไหมพี่
เคยดูอยู่ไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าเหรอเขาสับแรงมากเลยอะทุกคนคือถ้าพลาดนิดเดียวคือนิ้วหาย
ครับ
บางทีกระเด็นออกมาเป็นเลือดนี่ไม่ใช่เลือดหมูนะ เลือดพี่เขาเนี่ยแหละ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้านเจยูผมเอาสันคอกับสามชั้นสไลด์ฮะอันนี้ขายไงครับ ร้อยหนึ่งอร่อยไหมฮะนี้ มากๆเขาบอก อันนี้คิดขายไงฮะ อ๋อลดให้ห้าสิบบาท สักหน่อยปะล่ะ สองมะสองมะ หรือตัวเดียวพอ
สองตัวแล้วกันโคลซี่สี่ตัว
เออสองตัวดีกว่าเออ
สองตัวแล้วกันเอาสองตัวสองตัว
ป้าบอกอยู่
กั้งโลเท่าไหร่ฮะ
จ้างกันไปสี่ร้อยพอเดี๋ยวคิดเป็นพิเศษ
ได้ได้สองตัวไปสองตัวจัดไป
ตัวตัวเอาละไปสามสิบบาทมาเป็นดีเป็นดีเจ็ดร้อย
อ๋อมีอะไรให้เดี๋ยวหาสามสิบบาทน้ำแข็งป่ะ
น้ำแข็งไม่ต้องหรอกน้ำแข็งแถมฟรี เอกแต่กุ้งไปสองสามตัวไปคิดแค่สามสิบบาทพอเออสามสิบบาทไม่เป็นไรเราซีกันอย่าคิดอะไรมาก
สองสามตัวได้สามสิบบาท เจ็ดร้อยพอดีจัดไปฮะ
ไอ้สามร้อยไหม
ได้ครบพัน
เมื่อกี้บอกเอาให้สามสิบไหม เดี๋ยวเราไปซื้อผักต่อดีกว่าครับไป
เอาพริกอะไร
ไม่ต้องเขินนะไม่ต้องเขิน
เขาไม่เขาไม่เขิน
อะไรนะ
เขายังไม่เขินเลย
เราอะเขินเออ ร้านป้าสำรีนะฮะ ป้าสำรีทำไมเด็กจัง
แม่
แม่เขา
เล่นแม่
เก้าสิบบาทค่ะ
ร้อยหนึ่งได้ป่ะ
ได้ค่ะ
เอากำไรเอากำไร
อ่ะฮะ
เอากำไร
อ๋อเราเรากำไรเหรอ
เออ
สวัสดีครับน้องสาว
เอาเหลือน้อย
พี่คนสวย ขายไข่ยังไงฮะ
สิบใบห้าสิบ สิบสองใบห้าสิบไม่กินไก่ดำ
สิบใบปะ
สิบเลยเหรอ นี่นะครับเราได้แล้วฮะทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ผักไข่พร้อมทำชาบูมากฮะ
เราทำชาบูเหรอเนี่ย
ไปกับฮะชาบูใช่ใช่พี่
เราทำชาบูเหรอ แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มมีที่ออฟฟิศแล้วเตรียมไว้ให้แล้วครับผม
จริงอ่ะเอา
บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนอกจาก
มีอะไรอีก
เซอร์ไพรส์น้ำจิ้มแล้วมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านี้นี่คิดไว้แล้ว
อะไรวะ
คือการที่จะได้กินกุ้งกินสิ่งทั้งหลายของเราอ่ะมันต้องมีข้อแม้สักหน่อยว่าแต่ละคนไม่ใช่อยู่ดีๆแบบมาได้กินเลยต้องมีการจับฉลากเล่นเกมกันนิดหน่อย
โห
เออเนี่ยเรารู้แล้วมีอะไรบ้างวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวจะไปทำฉลากแล้วให้ทุกคนจับว่าจะได้กินอะไรบ้างในหม้อชาบู กลับมาออฟฟิศแล้วครับนี่พร้อมวัตถุดิบเต็มไปหมดเลยเตรียมไว้แล้วพร้อมกินมากแต่ว่านี่เลย น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราครับผม
นี่มันน้ำสลัดไม่เหรอบอล
เฮ้ยพี่ คิวพี อ่ะเป็นมากกว่าน้ำสลัดครับ นี่จะบอกให้ฟังนะฮะอันแรกเลยเป็นน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น คิวพี ครับอันต่อไปนี่ครับผมน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น คิวพี ฮะ และอันสุดท้ายครับผมสำหรับใครนะที่ชอบกินเผ็ดนี่เลยครับน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด คิวพี ครับมาแล้วครับทุกคนเชิญกินได้ครับรอมานานแล้วใช่ไหม เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่ทุกคนจะได้กินเนี่ยที่เห็นทั้งหมดเนี่ยต้องจับฉลากก่อนนะฮะ
จับฉลากอะไรอีกอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะได้กินทุกอย่างกินอะไรตีมือเลยนะตีไม่ได้ต้องจับฉลากก่อนมีกฎ
อันนี้นี่ ไม่ได้หรอ อะไรเรียกมาทำไม
ต้องไปเผื่อจับได้ไง
ผมจะได้กุ้ง
กุ้งแม่น้ำท่องไว้กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำ
ไม่ไม่ต้องหิวขนาด
แต่ถ้าจับได้แค่ผักอ่ะ
ไม่ต้องหิวขนาดนั้นก็ได้นี่เพิ่งต้นเดือน
หิวหิว หิวอุ้ยหมดแล้ว
เราเราเราพี่บอลกับทีมงานไม่ได้โหดขนาดนั้นว่ามาเขียนผักเขียนน้ำซุปอะไรอย่างงี้ไม่มีแต่เดี๋ยวรู้เองเขียนไว้ทุกอย่างแล้วในนี้
จริงเหรอคะ
กูกลัวเป็นกูเลย
เอาใครก่อนคนนี้นะหน้าแสลนมาก
ใช่
ต่อคิวได้ไหมยืนเรียงคิวเออ
ไอ้ได้ดินี่ไงผมคนแรกไง
ต่อแถวเลยต่อแถว
คนคนก่อนคนคนก่อนเลือกเลย
ผมคงไม่ดวงจูบขนาดนั้นหรอก
แล้วโชว์ด้วยนะว่าได้อะไรอ่านเลยนะอ่านแล้วก็โชว์เห็นปะ
ครับขอจับ
จับจับจับ
หมูสามชั้น
นี่ไป นี่น้องเต่านะครับผมมาวันแรกวันนี้นะฮะนี่
น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด คิวพี ครับ
อ่าอ่านข้างล่างด้วยมีข้างล่างมีข้างล่าง
เลือกกินอะไรอะไรก็ได้ในหม้อ จิ้มพร้อมน้ำสลัด
เหมือนได้เป็นสิทธิพิเศษอ่าเลือกอะไรก็ได้กินกับน้ำสลัด
กุ้งกับปลาหมึกก็ได้ครับ
อ่ากุ้งกับกุ้งอะไรมีกุ้งไหนอ่ะ
กุ้งอะไรเอ้ย
ดีด้วย
กุ้งกับปลาหมึก
อ่าน้องน้องน้องเต๋านะฮะเลือกกุ้งลายเสือกับปลาหมึกครับผมไปฮะ น้องบิวน้องบิวปลาน้องบิวมา
น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น คิวพี
อ่าอันนี้เหมือนเป็นสิทธิพิเศษเหมือนกันเลือกอะไรก็ได้เหมือนกันสองอย่าง
เลือกดีๆนะ เลือกดีๆนะ
หิวแสงไง
หิวแสง
เออหิวแสง
เอา สองอย่าง
สองอย่าง
อร่อยด้วยกุ้งแม่น้ำสันคอแล้วก็เอากุ้งแม่น้ำ
เอ๊ ไปเชิญกินครับไปลุยทุกคนกินอะไรจำได้นะอย่าโกงนะอย่าโกงนะสำหรับบอลนะฮะบอลเป็นคนทำชาบูหม้อนี้นะครับบอลกินได้ทุกอย่างครับ
ใครบอก
บอกตัวเองทำไมกินได้เนี่ยกินได้หมดอ่ะ
นี่แต่ก็ต้องกินกับน้ำสลัด ซีอิ๊วด้วยนะ
ซี
กินแบบกินกับสูตรไหนอ่ะหรือว่าได้ได้ทุกสูตรเลยกินกับสูตรไหนอ่ะ
กินได้หมดเลย
ทุกสูตรเลยเหรอ
ชอบชอบอันไหนกินอันนั้นก่อนเลยแต่ว่า
ต่างกันยังไงขอขอความต่างกันนิดนึง
อันนี้จะเป็นสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น คิว พี ให้ feel เหมือนแบบ เปรี้ยวๆนิดนึงเค็มๆ
โอเค
แต่แต่แต่อันเนี้ยต้องเขย่าก่อนแล้ว
ถึงจะกินก็คือเหมือนกันป้าเนี้ยสองอัน
ไม่อันนู้นเผ็ดกว่าชอบอันไหน
อ๋อนี้เผ็ดกว่าเอาแบบเอา original ก่อนได้ปะ
ก็ชอบความแซ่บไหม
ก็ก็ชอบแซ่บอยู่
อันนี้สามารถที่จะปรุงเพิ่มได้
ให้เผ็ดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ให้เผ็ดขึ้นใส่พริกใส่มะนาวใส่กระเทียมได้
โอเคได้
แต่ว่าอันนี้มันมีความเข้มข้นอยู่แล้วของงาคั่วญี่ปุ่น ยืนข้างหลัง
สีสวยมากน่ากินมากเบน เออที่รัก
หมูสามชั้น
อย่าว่ามึงงี้เลยนะกินตะเกียบจับกุ้งแม่น้ำหน่อยได้ปะ
อันนี้ก็จะแบบเปรี้ยวๆแบบหวานๆแล้วก็เค็มๆแบบผสมกันเลย
กลมกล่อม
ใช่แล้วก็เราสามารถปรุงเองได้ด้วยโดยใส่พริกแล้วก็กระเทียม
โอเค
อ่า
หอมด้วยลองดูดิ
เออหอมหอมหอม
กินเลยกินเลย
มันลำบาก
ก็คือไม่ต้องเอาอะไรลงแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร
คืออะไรอ่ะน้องน้องน้องตักไม่ขึ้นเหรอ
ตักไม่ขึ้น
กินแบบซาซิมิป่ะซาซิมิ
ขอพื้นที่ให้น้องหน่อย
โอ้โหเอาไปหมดเลยจ้า
อุ้ยตัวเดียวก็ครึ่งหม้อแล้วว่ะตายแล้วทำไมกูเกิดมาโชคดีอะไรขนาดนี้
สมกับอยู่มีโปร
หอมมาก
โอ้ my god คุ้มค่ากับการรอคอยวันนี้มาก
ช่ำช่
ช่ำช่ำอุ้ย ยังแบบหนึบหนึบหนึบน้ำสลัดคือดี จริง คิว พี เป็นมากกว่าน้ำสลัดจริงๆที่สุด
อิ่มกันยังทุกคน
ยา
ยัง
น่าจะอีกนานนะทุกคนงั้นขอปิดคลิปก่อนละกันนี่เลยน้ำสลัด คิวพี นะครับผมสามรสชาติมีนี่เลยน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น คิวพี ครับน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น คิวพี แล้วก็น้ำสลัดงาคั่วรสเผ็ด คิวพี ครับสามรสชาตินี้ สองร้อยสิบมิลลิลิตร ครับสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับส่วนอีกตัวหนึ่งครับนี่เลยตัว พัน มิลลิลิตร ครับสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขาครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะบ๊ายบายสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไปกินต่อแล้วครับ
ไม่มีใครบ๊ายบายกันเองเลย
เออไม่มีใครบ๊ายบายกันเองเลยทุกคนตั้งใจกินมากค่ะ
กินก่อนนะครับ ขอกุ้งได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้ของน้อง
เฮ้ยเอากุ้งอีกตัวนึง
มาเร็ว
พี่เป็นคนซื้อมานะ
อย่าแย่งน้อง
เฮ้ยแต่หนูจับได้กุ้งอ่ะ
ซื้อมาแล้วทำไมไม่ซื้อมาเผื่อตัวเองล่ะทีหลังอ่ะ